ท่านเฉลิมว่าท่านบอกว่า
ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
ท่านฉลุยคำถามสุดท้ายค่ะท่านบอกว่าการชุมนุมเอาไม่ถามก็ได้ท่านคะท่านจะฝากอะไรถึงผู้ชุมนุมที่มารวมกัน 6-7 คนนี้บ้างคะ มาน้อยค่ะอย่าไม่ต้องพูดเยอะหรอก
ก็ ยังไงก็ เลิกเสพยากันนะพวกเราอ่ะ
ท่านฉลุยกลับไปแล้วนะคะคงจะกลับไปเมืองกาญแล้วก็ไปที่รถไฟสายมรณะอย่างที่ท่านชอบต่อไปค่ะคนสุดท้ายที่มาในวันนี้เดี๋ยวสิยังไม่ได้เชิญ ต่อไปนะคะตอนนี้กำลังเป็นที่ฮือฮามากและทางผู้ชุมนุมที่นี่ต้องการจะพบตัวมากขอเชิญพบกับบก.ลายสก๊อตค่ะ
ต้องมีพอเป็นคนนี้ต้องมีเก้าอี้
เชิญค่ะบก.ลายสก๊อตค่ะ เมื่อไม่นานมานี้เพิ่งไปที่ให้สัมภาษณ์กับดร.จักรนะคะเรียนถามบก.ลายสก๊อตคะถ้ามีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาคะคนเราต้อง
เดี๋ยวขอบอกก่อนจากไป
ถือก็ได้อะ การศึกษาทำไมบก.ถึงบอกว่าคนเราไม่จำเป็นจะต้องเรียนหนังสือ
ผมไม่เรียนผมยังฉลาดเลย
บอกว่าการชุมนุมของกปปส.ครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ชุมนุมที่อยู่จุดไหนก็ตามมีความเห็นว่ารุนแรงไหมคะ
โอ้ยโอ้ยพวกคุณเนี่ยผมพูดตรงๆนะการชุมนุมเนี่ยอันธพาลไม่เป็นประชาธิปไตยเลย
แล้วการชุมนุมเมื่อปี 53 อยู่แถวนี้เลยอะค่ะที่เผาห้างลาบเลยอันนั้นชุมนุมอย่างนั้นเป็นยังไงอะคะ
อันนั้นเขาเรียกก่อการจลาจลไง อันนั้นเขาปกติ อันนั้นเขาเป็นไปตามหลักการจลาจลทั่วไปเขาก็ต้องเผากันไอเนี่ยเป็นปกติไอเนี่ยอันธพาล
แต่ว่า ส่งฟ้องศาลแล้วศาลบอกว่าเป็นการก่อการร้ายเลยนะคะ
เฮ้ยจดหมายยังไม่ถึงนายกเลย
ไปยุ่งอะไรกับนายก
ศาลนี่เหรอศาลเหรอศาลรัฐธรรมนูญ
ศาลค่ะศาลค่ะ
ก็บอกแล้วไงมันผิดเหมือนกกตแหละ
ท่านบก.ทำไมบก.ลายสก๊อตถึงบอกว่าจะต้องเลือกตั้งก่อนปฏิรูป
มันโอ้โหคุณเป็นหลักของ เฮ้ยกูไปไม่ถูกแล้ววะพี่ ไปหลายคนเกิน
ท่านบอกว่าทำไมจะต้องเลือกตั้งเนี่ย
มันเป็นระบบของประชาธิปไตยแน่จริงคุณก็ต้องไปเลือกตั้งคุณเลือกตั้งคุณก็แพ้
แต่ว่ากฎของการเลือกตั้งตอนนี้มันไม่ได้เอื้อให้เป็นประชาธิปไตยอันนี้ทางกปปส.เขาบอกมาเพราะว่าจะทำให้มีการซื้อเสียงแล้วรัฐบาลก็เป็นผู้ที่ได้เปรียบในการเลือกตั้งอย่างนี้มันก็ไม่ยุติธรรมสำหรับคนอื่นคนที่ไม่มีสิทธิ์มีเสียงคนอื่นจะเลือกตั้งยังไงก็ต้องมา
เนี่ยอันธพาลเนี่ยอันธพาล
อย่างนี้อันธพาลแล้วปี53เรียกว่าอะไร
ก็จลาจลไง
เราขออนุญาตพาบก.ไปรักษาตัวก่อนนะคะวันนี้
ผมว่าเราพอแค่นี้เพราะว่าแค่นี้เราก็ไม่รู้จะมีใครประกันเราบ้างแล้วหรือเปล่า
เดี๋ยว
บอกตรงพี่เขาเป่านกหวีดเขาตบมือเขาไม่ประกันเรานะ
เดี๋ยวเกลือ อย่าเราสิอย่าเราพี่แค่ถามไม่มีเรา
อ้าว
ไม่เราไม่เรา เราไม่เรา
หลายท่านอาจพบกับโอปอแล้วมาพบกับ
ตีอ้วน
คุณหมอฮะ หลายท่านสงสัยว่าเขาเป็นหมอเก๊หรือเปล่า หมอเนี่ยเขาต้องรักษาคนไม่ใช่ไปเดินเจียวไข่แจกผู้ชุมนุม
อ้าว หมอโอ๊ค
หมอโอ๊ค เอาหมอโอ๊คกับโอปอ
เราจะเห็นคุณหมออยู่ทุกเวที ทำไมใหม่เยอะจังวะ
อย่างเงี้ยพี่ม็อบคนมีตังค์อย่างเงี้ย
มาดูกัน
ม็อบบ้าอะไรมีตั้งหลายเวที กูเดินเข้ามานึกว่าอยู่งานบิ๊กเมาน์เทน
เหตุใดหมอกล้องที่มีอาชีพหมอนะฮะถึงได้ออกมาเดินอยู่ตามถนนนี่เป็นไร
เดี๋ยวอันนี้ยังมีคนถ่ายคลิปอยู่หรือเปล่าฮะ
มี
เดี๋ยวกูนี่แหละถ่ายเอง
หมอออกมาทำไมใครจ้างได้เท่าไหร่
โอ้รวยเลยเอาถ้าได้นี่รวยเลยนะ
แล้วยืนเกาซิปไอ้บ้า
ไอ้ข้างหลังที่หัวร้อนเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นมาให้หมดเลยนะ
เห็นใจคุณหมอนิดนึงนะฮะเพราะว่านอนที่ชุมนุมมาหลายวันแล้ว
คุณหมอฮะ ยังไงฮะยังไงฮะเอาไงดีฮะเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยใช้ความรุนแรงออกมาเนี่ยไม่เป็นประชาธิปไตยทำไมไม่เลือกตั้งทำไมหมอไม่เลือกตั้ง
อันนี้ตกลงเราพวกเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ อย่ามาเราพี่ขอต่อไปนี้ไม่มีเราตัวใครตัวมัน
อ้าวเฮ้ย อ้าว
นี่เดี๋ยว ไอพี่กล้องใหญ่นี่ก็ถ่ายไม่หยุดเลย
พอเถอะพอเถอะ อันนี้เราเป็นวิดีโอภายในเราเป็น home video กันดีกว่านะคะ
จริงเหรอ
มาคุณหมอทำไมถึงเราเลือกตั้งก่อนไม่ได้เพราะอะไร
แล้วมันเลือกไปแล้วมันจะได้อะไรอะพี่
ได้ยิ่งลักษณ์ไง
โอ้ อ๋อ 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 ถ้าเลือกใหม่ได้ยิ่งลักษณ์นะ
พี่พูดเองนะ
ฉันรักเขา ถ้ามีสายที่จะเอาไปออกเพจเสื้อแดงบอกว่าเรารักเขากูรอดแล้วกูรอดแล้ว
อ๋อโอเคครับเมียประวัติรัตน์ เปลี่ยนเป็นเสื้อแดงแล้วนะครับวันนี้มาเป็นเสื้อขาวไปจุดเทียนเลยดีกว่าไหมไปจุดเทียน
เรื่องจุดเทียน
ไปจุดเทียน
จุดเทียนเรื่องจุดเทียน
เขารู้ว่านายกเนี่ยชอบนั่งเทียนไง
ไม่ โอ้ย
อธิบายก่อนอธิบายหมายถึงว่า
หมอกล้อง
หมายถึงว่าเวลาที่มีข่าวอะไรไม่ตรงเนี่ยเขาจะชอบนั่งเทียนเขียนข่าว
อ๋อ ท่านไม่ค่อยได้ข้อมูลที่
ฮะ
หมอ
แท้จริง
ถ้ามึงเล่นอย่างนี้กูก็รอดแล้วล่ะ กูเล่นได้ด้วยอ่ะ
หมายถึงว่านั่งเทียน
นี่เอาอีกคนเลยดีกว่า น็อตวอลลิสฮะ
โดน คอนเซปต์โชว์ชุดนี้นะฮะชื่อชุดโชว์ว่ากูไม่ไปคนเดียว
เดี๋ยวทีมงานข้างหลังนะครับใครที่นั่งอยู่จดชื่อมาให้หมดพร้อมเลขบัตรประชาชน
คอนเซ็ปต์ผม
สวัสดีค่ะคุณน็อต
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนคอนเซ็ปต์ผมนะฮะกูไม่น่ามากับมึงเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่งของกูอยู่ดี
มาเลยมาเลยสองคนนี้เหมือนกันนะคะทั้งคุณน็อตและคุณก้องทำไมวะไม่ไปเลือกตั้งไม่เป็นประชาธิปไตยเลยอ่ะเซ็งว่ะ
ครับ
ไม่ชอบนายกเหรอ
ๆอุ้ย
ผมว่าอีคนถามเนี่ยแหละควรจะโดนคนแรกเชิญแต่ละคำถามนะครับ
อย่า ถามแบบชี้นำฮะอย่าถามแบบชี้นำฮะไม่เอา
ไม่ชี้
พี่เปลี่ยนชื่อเป็น สอละเย้วดีกว่าไหมฮะ พฤติกรรมพี่ใกล้เคียงมากเลย ตอนเล่นเป็นบก.อะไรจุดเมื่อกี้ผมรู้สึกถึงผมคุยกับสอละเย้วอยู่เลย
อย่าเลย
ถ้าคุณจะเรียกพี่ด้วยชื่อนั้นด่าพ่อพี่ดีกว่า พี่ยังไม่เจ็บเท่าเรียกชื่อพี่อันนั้น
ธรรมรัตน์
อุ้ยด่าจริงด้วย
ไอเด็กเปรต เดี๋ยวเขามี
อย่าลืมนะฮะขำไปก็ช่วยกันประกันตัวด้วยนะครับ
นี่ ครับน่าจะโดนด้วยกันหมดนะครับ
อุ้ยเขามีกวีมาให้เราอ่านด้วยเหรอเนี่ย
ใช่
ผมก็มีกวีของผมอยู่เหมือนกันนะฮะแต่อ่านไว้ก็กลัวพี่ก้องใหญ่เดี๋ยวผมจะโดนจับก็ว่า อันนี้เป็นกรของคนอื่นผมมีหน้าที่รับผิดชอบแค่อ่าน โอเค โอเค
แล้วอารมณ์ที่ใส่เวลาอ่านล่ะพี่นับไหม
อันนั้นมันเป็นการแสดง กูเก่งกูเรียนกูไปเรียนกับนายกมา
เออ
เดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวกูจะร้องไห้แล้วเดี๋ยวกูเดินไปกูจะหัวเราะให้ดูด้วย
เออ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออ
คำถามสุดท้ายขอคำถามสุดท้ายค่ะท่าน
เออ
อันนี้เป็นโพเดียม
นี่ก็กลับมาอีกแล้ว
คำถามสุดท้ายค่ะท่าน
เอามาวางทำไมเนี่ย
เป็นโพเดียมไงโพเดียมไง
อ๋อ
ท่านนายกคะท่านนารกคะ
ไหนๆมาแล้วเอาให้สุด
ท่านนารกคะ
นะ
เหตุการณ์ที่ปิดกรุงเทพครั้งนี้ท่านมีอะไรที่จะบอกถึงประชาชนพี่น้องชาวไทยบ้างคะ
คือว่า ยังไงก็ประเทศไทยบอบช้ำมามากพอแล้วนะคะดิฉันก็ถอยจนไม่รู้จะถอยยังไงแล้ว นี่จะถึงขั้นขนาดไล่ให้ไม่มีแผ่นดินอยู่ ดิฉัน ว่ามันเกินไปหน่อยนะคะยังไงก็ขอให้ช่วยเห็นใจด้วยขอบคุณค่ะ แม่งเอ้ย
นะทำเป็นดีใจทำเป็นดีใจ
โคตรทำร้ายจิตใจกูเลย มึงจะเดินให้สุดฉากไหนก็ไม่ได้
เออ ผู้กำกับยังไม่สั่งคัด
หน้าตาแม่งชัดเจนมากเลยร้องไห้เสร็จหันมาเก่งปะ
พี่เกลือแต่พี่เกลือเนี่ยไม่ต้องดีใจนะเพราะ acting พี่แม่งไม่ได้ครึ่งของมัน
โอ้โห มัน นี่คุณบังอาจเรียกเขาว่ามันเลยเหรอ
ไอ้นี่พูดถึงใครกันอยู่อะครับ
อ๋อไม่ใช่นรกนรก
เออ
คุงนรกคุงนรก
พี่เหมียวขึ้นมารับผิดชอบด้วยฮะ
นะพี่เดียวครับขึ้นมากันขนาดนี้หาที่จบให้พวกเราด้วย
ค่ะได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมี
ครับ
พวกเราก็มาให้กำลังใจกันและกัน
ครับ
ครับ
4 คนและเดี๋ยวจะมีอีกหลายท่านมากเวทีนี้เปิดให้กับทุกท่านอยากจะแสดงอะไรเข้ากีฬาก็ได้นะใครเดาะบอลเก่งมาเดาะบอลโชว์
ใช่ ใช่นะฮะ
ได้หมด
ใครตีเทนนิสเก่งมาน็อกบอร์ดโชว์
ครับผม
มันจะดีเลย
บอร์ดอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
นี่ฮะอัดเข้าไปกับเครื่องเสียงนี่แหละค่ะ
โอเคครับ
เสร็จแล้วก็จ่ายซะ
นะครับแล้วก็นี่มายืนยันนะฮะว่าหลายคนถามนะครับว่าจ้างมาไหมไอ้พวกดาราเหล่านี้
แล้ว ค่ะ
นะครับบอกตรงนี้ว่ารัฐบาลจ้างมา
แล้วคุณน็อต
แล้วเดี๋ยว
รัฐบาลท่านไม่ได้จ่ายค่าจ้างเป็นเงิน
จ่ายเป็นอะไรคะ
ครับ
จ่ายค่าจ้างเป็นความชั่วที่ท่านทำมาจ้างพวกผมมา
โอ้โห ไอ้แล้วทำไมพูดในแต่ละประโยคต้องหมุนตัวด้วย
พวกผมไม่เคยกลัวใคร ไปด้วยกันอีกอย่างนี้ และอย่าลืมว่า อย่าแชร์นะ รู้กันแค่นี้ขอบคุณคร
เอาละครับ ขอเสียงัปรบมือให้กับทุกท่านด้วยนะครับ
บ
ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ เราจะมีลำดับต่อไปที่จะ